จู่ๆก็มีกิจกรรมมาใหม่โดยที่แบบงงๆมากนะคะ ก็คือมาตอน6โมงเย็นมา6โมงเย็นไม่พอ ตอนนี้ให้ทุกคนเห็นเลยนะ วันที่1เดือน5ถึง วันที่9เดือน5เอาตรงนี้วันที่9เดือน5นะทุกคน แต่ในปฏิทินน่ะมันเป็นวันที่8นะคะ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยไม่เห็นวันที่8เดือน5ฉะนั้นอันนี้ยังไม่แน่ใจจริงๆนะว่าฉุกมันจะจบวันที่9หรือจบวันที่8แต่แน่ๆเลยอะคือมันจบตี 5นั่นหมายความว่า กิจกรรมมู่ไป๋อันเนี้ย เราพะวงอย่างเดียวเลยคือร้านค้าค่ะ ร้านค้าอันนี้นะแพ็ค219 บาทมันจะรับได้เพียงแค่7วันเท่านั้นนั่นหมายความว่าถ้าหากว่ากิจมันมีแค่8วัน8วันนั่นหมายความว่าวันที่1ถึงวันที่8ตามปฏิทินน่ะแปลว่าเราจะมีเวลาเล่นแค่วันที่1ถึงวันที่7ถูกปะเพราะวันที่8ตี 5มันจบแล้วมันไม่ได้รีของวันที่8นะคะทุกคนมันจบคือวันจบวันที่7นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ซื้อแต่วันที่1วันเนี้ย วันที่มันผ่านเที่ยงคืนมาแล้วเนี่ย หมายความว่า เราก็คือจะรับของตู้เนี้ยไม่ทันแล้วนึกออกไหมทุกคนเพราะวันที่8ตี 5กิจกรรมมู่ไป๋คือหายไปแล้วนะ พอวันที่8หลังตี 5กิจกรรมมู่ไป๋หายไปแล้วแต่เราเพิ่งจะมากดรับ เหรียญวันสุดท้ายอะ ถ้าเราซื้อวันที่2นะทุกคนนับไปด้วยกันนะถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อ219 บาทตั้งแต่วันที่1หลัง6โมงเย็นอะ ช่วงนั้นอะถ้าใครไม่ได้ซื้อแล้วหลับไปแล้ว และตื่นมาในวันที่2แล้วคุณลองนับดูนะเป็น2 3 4 5 6 7นั่นแปลว่าคุณจะได้เปิดกล่องนั้นอะแค่6ครั้ง แล้วมันจะเหลืออีกครั้งหนึ่งอะเพื่อเปิดในวันที่8แต่เราถึงบอกว่าเปิดในวันที่8อะกิจกรรมมันหายไปแล้วไง มันเหมือนคุณดองเหรียญ นี้ไว้อะอีก50อะโดยที่ไม่ได้ใช้อะ แต่ถ้ามันไปตามรูปภาพเมื่อกี้ที่เราเข้าเกมปุ๊บแล้วมันเด้งขึ้นมาเมื่อกี้ ว่ามันจบวันที่9อะ อันนั้นอะคุณมีสิทธิ์ที่จะซื้อทันวันที่2อยู่ วันที่2ถ้าคุณซื้อคุณก็ยังได้ทันเพราะว่าวันที่8คุณก็ยังได้อยู่อีกวันหนึ่งร้านค้าก็คือยังอยู่นะ แต่ถ้ายึดตรงเนี้ย มันบอกว่าอีก7วัน2ชั่วโมง อีก7วันเนี่ย ตรงนี้นับยากมากเลยอะ ถ้าตีว่ามันคือ8วันตีง่ายมันคือ8วันนะ ถ้าตีง่ายตรงนี้มันคือ8วัน ก็แปลว่าถึงนะ แปลว่าต้องถึงอยู่แปลว่ามันต้องยึดจากวันที่9เว้ย ใช่แปลว่ามันต้องยึดจากวันที่9ไม่งั้นคนโวยวายแน่นอนนะเพราะมันมาเลท มันมีจดหมายเด้งเข้ามาด้วยทุกคนเห็นไหมว่าแบบขออภัยอ่ะที่แบบมาตอนนี้อ่ะแล้วเขาก็แบบมีของชดเชยให้เรานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราคิดว่ายังไงพรุ่งนี้ทันแต่มันไม่มีเวลาคิดแล้วนะคุณต้องซื้อวันพรุ่งนี้เท่านั้นแล้วอ่ะ วันที่2อ่ะคุณต้องซื้อแค่วันนั้นแล้วไม่งั้นมันคือไม่ทันแล้วอ่ะคราวนี้ต่อไปนะคะกิจกรรมของมู่ไป๋เนี่ยมันมีอยู่2อัน อันแรกเนี่ยเป็น ไต่เนื้อเรื่องซึ่งอันเนี้ยย้อนได้ไม่เป็นไรเปิดจนถึงวันที่7ปุ๊บแล้วเรากลับมาย้อนแต่วันที่1ก็ได้ไม่ต้องเล่นทุกวันก็ได้นะคะแต่เล่นทุกวันก็ดี <laughs> อันที่2ต้องเล่นทุกวัน และเนี้ยคือสิ่งที่เรากังวลนิดนึงว่าบางคนอะจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวตีพรุ่งนี้ก็ทันเราจะบอกว่ามันตีไม่ทันแล้วนะทุกคนมันเขียนว่าอีก2ชั่วโมงเนี่ยมันจะเปิดแล้วนะมันจะเปิดบอสตัวที่2นี้แล้วฉะนั้นไอ้บอสการเก็บ buff 4 buff ให้เลือกตรงเนี้ยถ้าเราไม่เลือกตั้งแต่ก่อนตี 5ในวันที่ ในวันที่2เนี่ย บอสใหม่มันจะเกิดละ แปลว่าคุณอด buff ไปแล้วนะคะ1วันแต่วันต่อไปอ่ะก็ run ปกตินั่นแหละเพราะจริงๆแล้วกิจพวกนี้มันจะมาตี 5ถูกปะแต่นี่มันมา6 โมงเย็นไงบางคนมันก็แบบ ไปไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่ได้เริ่มก็เสียใจด้วยนะคุณแบบอาจจะไม่ทันใน buff แรกนี้แต่ว่าไม่เป็นไรในวันต่อๆไปคุณยังพอ เก็บเกี่ยวทันได้อยู่นะคะถ้าเพียงคุณแค่ซื้อแพ็คนี้เท่านั้น <laughs> คุณก็จะได้ buff พลังชิงชัยตรงนี้มาเป็นกับ buff damage เพิ่มขึ้นเพื่อไต่อันดับให้ถึงคนอื่นเขาคะแนนอาจจะแบบ เท่าคนอื่นได้เก็บตีบอสตายได้อะไรแบบนี้คือถ้าใครตีบอสไม่ตายอ่ะก็ต้องมาซื้อ buff พลังเนี้ยเพิ่มเพื่อให้คะแนนในต่อวันอ่ะ มันเต็ม max ในทุกๆวันแล้วมันจะเก็บทบทบทบไปเรื่อยๆจนวันสุดท้ายแล้วก็จะรวมเป็นยอด total ว่า คะแนนของคุณเต็มเลยอ่ะคือเท่าไหร่ เพื่อที่จะมาดูตรงของรางวัลผู้เล่นตรงนี้นะคะ ก็ที่แน่ๆเราก็คงอยู่ในอันดับ 21-50 เพราะเราอยากได้กรอบฟรีเป็นไปได้ก็อยากได้อยากอยู่นะคะทุกคนถ้าทำได้ก็ดี อยู่ในระดับตรงเนี้ย 21-50 แต่ถ้าล่างกว่านี้ มันก็จะไม่ได้กระดูกก้างปลานี้แต่ว่าก็จะได้ของตรงนี้แต่น้อยลงเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่มันน่าเสียดายอ่ะมันคือมันไม่ได้กรอบเฟรมไม่ได้กรอบเฟรมฟรีเท่านั้นแหละของตามแต่ละกิจกรรม นะ เนี่ยก้างปลานี้ก็จะได้แค่อันเดียวสีแดงก็จะไม่ได้นะคะ แล้วก็ รางวัลสำนักถ้าเราได้อยู่สำนักที่ดีอย่างที่เราบอกว่านะตอนนี้อย่างที่บอกจริงว่า กิวอ่ะมันไม่ได้เน้น พลัง damage อย่างเดียว มันเน้นจำนวนคนด้วย มันเน้นการ active ของกิลด์ด้วย ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ใครที่เป็นนักแบบคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆอ่ะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะแบบ ไม่มีสำนักอยู่นะคะ เพราะบอกเลยว่ากระต่าย10กิลด์Solitary ตอนนี้นะคะพร้อมมากๆที่จะรับผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาที่ active ในแบบกิจกิลด์แล้วเราจะได้แบบเล่นไปด้วยกันอะไรแบบเนี้ยมันเราเน้นจำนวนมากกว่าเน้น damage นะใครอยากเข้ามาก็เข้ามาได้นะคะ หรือว่าใครตอนนี้ที่แบบอยู่กระต่าย10แล้วมองว่าแบบเอ้ยกิลด์นี้เหงาจังเลย ก็ย้ายมาอยู่กับเราได้นะคะ ทุกคนต้อนรับมากๆเลยอ่ะ โอเคสำหรับเรื่องกิจกรรมของสกินมู่ไป๋จบตรงนี้นะ ก็พอเก็บเหรียญเก็บทุกอย่างมาแล้วเนี่ยเราก็มากดอันนี้เราส่วนตัวเราจะชอบกดวันสุดท้ายนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีอะว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่ที่แน่ๆ219เราซื้อแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะเอาตั๋วม่วงด้วยนะ19 บาทถ้าใครมีงบพอก็ซื้อไปอีกนะคะ ก็เต็มที่อะกิจละประมาณแบบ 300-500 บาทนะต่อ 1 กิจโดยประมาณแล้วที่เป็นเสมอมานะคะ ถามว่าปกติซื้อครบทุกอย่างแล้วอะมันยังได้ไม่ครบ100เลย มันยังได้ไม่ครบการันตี 89 เลย มันจะมีแพ็คที่โผล่ขึ้นมาในวันสุดท้ายอีกรอบค่ะ พวกแบบ500 เหรียญอะมันจะเป็นเหรียญแบบเนี้ย ซึ่งจะมาในวันสุดท้ายเลยค่ะ มันจะขึ้นว่า 500 เหรียญ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 319 บาท ตรงนั้นอีกทีหนึ่งคุณก็จะได้กด อันเนี้ยเพิ่ม ซึ่งเราคิดว่าตรงนั้นอะเกมคิดมาให้แล้วว่าคุณอะจะได้ครบการันตีแน่นอนนะคะอ่ะก็ก่อนการจ่ายเงินถ้าใครได้ของฟรีตรงนี้ไปก็ถือว่าโชคดีมากๆ ทางหน้ากากปีกนก แล้วก็ skin ของมู่ไป๋ด้วย ขอให้ทุกคนได้ก่อนการันตี 89 แล้วกัน รวมถึง ID ของเราด้วย นะคะ โอเค หลังจากนี้มีอะไรอีกพรุ่งนี้นะคะ สิ่งที่จะเข้ามาเพิ่มเติมอีกคือ ตู้กายแท้ เราคิดว่าตู้กายแท้มาแน่นอน เพราะว่าอีเนี่ยมันชอบมาพร้อมตู้กายแท้ ไอการกด เปิด 120 ครั้งอะที่ตอนนั้นเราอุตส่าห์รอสุดท้ายก็ไม่มาทุกคนเนี่ยแหละแม่งโอ๊ยขอโทษค่ะ สุดท้ายมันเพิ่งมาในวันนี้แล้วเราก็ต้องไปเปิดนะ เพื่ออย่างน้อยได้สัก 120 เพราะว่าเราก็ยังพอจะมีตั๋วเหลืออยู่ แต่ว่า อันนี้อีกอันหนึ่งที่จะแนะนำนะคะ เขาว่ากันว่า ถ้าเราอยากเล่นเสือ ถ้าเราอยากเล่นเสือเนี่ย กายแท้พี่เฉินน่ะไม่จำเป็น อันนี้เขาว่ากันว่านะ เราไม่รู้แล้วแต่ความชอบของคน ส่วนตัวของเราถ้า เราตั้งใจจะเล่นทีมที่มันแบบมีนกตัวเดียวอยู่แล้วอะก็เลือกเลยว่าคุณจะเล่นเสือผสานหรือคุณจะเล่นพี่เฉินใครอัพอะไรมาใครอวยตัวไหนก็เล่นตัวนั้นละกันถ้าหากว่าใครอัพพี่เฉินมาจน5ดาวแดงแล้วแล้วรู้สึกว่ายังอยากเล่นพี่เฉินต่อไปก็แนะนำว่าให้กดกายแท้เพราะว่ากายแท้พี่เฉินอะจะ damage แรงเทียบเท่ากับเสือผสาน5ดาวแดงอันนี้เขาว่ากันแบบนี้นะคะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบการเล่นจริงๆเป็นยังไงแต่เท่าที่ดูเบื้องต้นแต่ละอันที่แต่ละคนเขา test กันมาแล้วเนี่ยเสือแค่ดาวแดงเดียวกับม้าน้ำ4ดาวแดงอะ damage ก็เทียบเท่าพี่เฉิน5ดาวแดงแล้วนะทุกคน ฉะนั้นเราว่าทีมม้าน้ำ4ดาวแดงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะตอนนี้เราก็พยายามอัพม้าน้ำของเราให้เป็น4ดาวแดงนะคะจะได้ทำทีมขึ้นมา ให้ทุกคนดูว่าวิธีการเล่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องของการ test damage ของทีม6ปีก อันเนี้ย เราลอง test ให้ทุกคนดูในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวไว้วันศุกร์นี้หรือศุกร์ อาทิตย์จันทร์หน้าเนี้ยภายในอาทิตย์เนี้ยเราจะทำทีมตีกระดูกให้ดูใครที่แบบยังไม่เคยดูมาก่อนหรือยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเราจะพยายามอธิบายให้เข้าใจ มากๆละกันเพราะมันก็กดยากมากจริงๆแหละแต่ว่าจะพยายามอธิบายให้เข้าใจนะคะว่ามันจะกดยังไงอะไรยังไงบ้างสำหรับทีมที่ม้าน้ำยังไม่4ดาวแดงมันจะสามารถเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคไว้ก็เจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ล่ำลาทุกคนเท่านี้นะไปแล้วค่ะทุกคนแวะมาบอกสำหรับกิจกรรมของหมู่ไปนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย